หวัดดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้มีแสงแดดค่ะ ในฟ้าสีแหล่ๆพี่น้องมีเมฆนิดนึง เว้านี่หลักหลายเติบละคือ <laughs> สวยงามค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็สิมานั่งอยู่นอกซ่านกิน มื้อนี้พี่น้องจ๋าเฮ็ดตำปลาแซลมอนพี่น้อง ส่วนผสมก็มีหอมแขก มีบักนาว มีพริกสด มีตะไคร้ น้ำตาลทราย มะเขือเทศพี่น้องก็หอมแบง จะไม่กินตากแดดเลยมื้อนี้มื้อวานฝนตกลิ้นอย่างมื้อ นอนเว้นมื้อวานมื้อนี้มีแสงแดดก็ฟ้าวออกมาตากแดดพี่น้องเยอรมันหาแสงแดดยากๆพี่น้อง อากาศพีเข้าพีออกค่ะ แสงแดดก็รีบออก เนี่ยตำปลาแซลมอนยั่วๆพี่น้องแซ่บแซ่บ เพื่อนบ้านก็เงียบเข้าไปทำงานกันหมดค่ะ เราก็อยู่บ้านคนเดียว น้องลิสาก็อยู่ที่ออฟฟิศ อยู่ต่ำยั่วๆพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆก็ได้ มากินเป็นหมู่เดียวค่ะ กินน้ำเดียวพี่น้องบ๊ายบายจ้า